สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีลูกค้าเป็น Toyota Yaris นะครับผมลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับตัดสินใจไปปรับเปลี่ยนเป็นใส่เป็นหลอด LED มาก็ประสบปัญหาไฟหน้าไม่สว่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปแยงตารถที่สวนทางด้วยเลยตัดสินใจมาปรับเปลี่ยนนะครับอัปเกรดเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ bi LED ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น Boad Project 2ครับผมโอเคเดี๋ยวลองมาดูไฟหน้าเดิมของลูกค้ากันนะครับที่บอกว่าไม่สว่างเนี่ยแสงมันประมาณไหนราคาลักอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม โอเคครับผมระยะ test แสงตัวนี้อยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับเดี๋ยวลองดูนะเปิดไฟหน้านะครับระยะ 7.5 เมตรก็มองจากในกล้องแสงก็ดีพอสมควรนะครับ Cutoff ก็ถือว่าดีพอใช้ได้เดี๋ยวลองมาดูค่าลักกันครับว่ามันได้ค่าลักที่เท่าไหร่นะครับแสงที่ป้ายดีนะครับแต่แสงลงพื้น ไม่ค่อยใช้ได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยแหละครับสาเหตุที่บางทีลูกค้าไปเปลี่ยนหลอด LED ที่ร้านเนี่ยก็ไม่รู้นะครับเพราะเขาไม่ได้บอกเราแสงที่เราใช้จริงนะครับไม่ใช่แสงที่พุ่งไปด้านหน้านะครับแสงที่ใช้จริงคือแสงที่ลงถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าที่ป้ายมันสว่างแต่สังเกตดูครับผมก้อนแสงเนี่ยอยู่บริเวณนี้ด้านล่างก็บางแล้วเห็นไหมครับแล้วแสงที่ลงพื้นมันจะเหลือเท่าไหร่ครับ ลองดูครับ 7.5 เมตรลองวัดตรงจุดที่แสงเข้มที่สุดให้ก่อนเลยนะครับ ค่าลักตัวนี้นะครับวัดได้695 ลักนะครับผมตีไปกลมๆเลย700 ลักนะครับรวมแสงธรรมชาติแสงนีออนแล้วด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็คงจะเหมือนเดิมนะครับเพราะตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่วงแหวนไม่ได้ใส่ DVI อะไรเลยนะครับก็หน้าตาจะออกมาเหมือนเดิมแต่ว่าแสงที่ได้จะเป็นยังไงและค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่หลังติดตั้งครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับผมนี่ลองมาดูโปรเจคเตอร์เดิมลูกค้ากัน นี่โปรเจคเตอร์เดิมนะครับของเดิมเลยเนี่ยจะเป็นไบฮาโลเจนนะครับ สังเกตดูหน้าเลนส์นะครับมันจะขุ่นๆแบบนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับตัวหน้าเลนส์แล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็นใส่เป็นหลอด LED มาถ้าของเดิมจะเป็นฮาโลเจนนะครับผมมีสูงต่ำในตัวนะครับตัวนี้ลูกค้าก็ออกมาเปลี่ยนนะครับเป็น Boad Project 2นะครับตัวนี้ก็มีสูงต่ำในตัวนะครับไฟสูงเนี่ยเป็นเลเซอร์ด้วยนะครับผม มีโมดูลเลเซอร์2ชุดแบบนี้เลยครับ ลองดูนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปไม่มากนะครับก็คือตัวเลนส์เนี่ยใสขึ้นเคลียร์ขึ้นนะครับแล้วก็มีโมดูลเลเซอร์ อยู่ในเลนส์เลยนะครับอีก2ลูกลองดูนะครับระยะ 7.5 เมตรเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ขยับรถไม่ได้ขยับป้ายนะครับผมตัวนี้เป็นเลเซอร์ bi LED นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีแบบนี้เลยครับผมและสังเกตแสงลงพื้น เห็นไหมครับ จะต่างจากของเดิมแบบชัดเจนเลยนะครับเห็นว่าแสงลงพื้นไปตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับระยะถัดจากหน้ารถประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับแสงก็ลงพื้นเต็มๆแล้วนะครับเข้มๆเลยสังเกตดูที่ป้ายครับ มันจะเต็มทั้งป้ายนะครับจะไม่เหมือนของเดิมที่เราจะเห็นไฟเนี่ยอยู่ช่วงบนๆอย่างนี้นะครับและด้านล่างเนี่ยแสงจะเริ่มบางแล้วนะครับและแสงก็เข้มกว่าเดิม ทั้งทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูค่าลักกันของเดิมวัดได้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูในคลิปนะครับลองดูตัวนี้ นี่นะครับ วัดระยะเดิมนะครับไม่มีการขยับรถไม่มีการขยับป้ายใช้การวัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผม 1,187 ลักนะครับตีไป 1,190 นะครับกลมๆต่างจากของเดิมเท่าไหร่ก็ลองคิดดูนะครับแล้วก็จุดที่ต่างเนี่ยมันเป็นจุดที่เราวัดนะคือจุดที่แสงเข้มที่สุดแต่ตัวเนี้ย 1,190 จริงๆวัดตรงไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่าแสงเนี่ยมันเกลี่ยทั่วเข้มแบบนี้เลยครับนี่เราดูครับ ลองดูเรื่องอัตราการแยงตาหลายคนอาจจะไม่กล้าติดนะครับกลัวว่ามันสว่างมากมันก็แยงตามากหรือเปล่าจริงเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับความสว่างกับเรื่องอัตราการแยงตาเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ ลองดูนะครับมองสวนตรงๆไปจากหน้ารถนะครับแบบนี้ไม่แยงตาเลยนะครับแต่ประเทศไทยไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับถ้าสวนตรงๆแบบนี้ชนครับผมประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพอคาตั้งกล้องอยู่ในระยะสูงๆเลยนะครับแล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงไปอีกครับผม ต่ำลงไปอีกครับเจอ blue effect ครับและแยงตาทันทีเจอ blue effect และแยงตาทันทีครับผม blue effect ก็คือเส้นที่เราเห็นแสงปัด เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ถ้าระยะสายตาเราอยู่เหนือแสงขึ้นมาแบบนี้ครับไม่มีอัตราการแยงตาเลยลงมานะครับผ่าน blue effect นะครับและแสงส่องเข้าตาแยงตาทันทีครับผมถ้าเราตั้งไฟอยู่ในระยะมาตรฐานไม่มีการแยงตาแน่นอนสังเกตดูว่าเวลาพ่อค้าค่อยๆลดกล้องนะจะไม่มีเลยแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาทีละนิดไม่มีนะครับ ลงมาถึงระยะแยงตาปุ๊บแยงทันทีนะครับนี่ โอเคครับผมแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับด้วยการเอาป้ายตั้งไฟออกและให้แสงไฟหน้าของยาริสคันนี้นะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังจำลองสถานการณ์ดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับยาริสคันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมโอเคครับผมกล้องอยู่นอกตัวรถนะครับไฟหน้าปิดอยู่นะครับเอากล้องเข้าไปในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับผม ระยะเดียวกันเลยนะครับ เปิดไฟหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับผมตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับสูงครับแยงตาทันทีเห็นไหมครับต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมรอๆจนจบเลยครับสนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา แล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ